เสร็จแล้วค่ะ แกงผักกาด ทานด้วยกันนะคะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ เมนูวันนี้ก็คือแกงผักกาดค่ะทุกท่านค่ะ แกงผักกาดใส่ผักชีลาวค่ะ เรามาหั่นผักกาดเป็นท่อนๆนะคะ ทุกท่านค่ะ แกงผักกาดแบบคนเมืองค่ะทุกท่านค่ะ ใส่มะแขวนกับพริกไทยนะคะ ก็เพิ่งแกงครั้งแรกเหมือนกันค่ะ เรามาหั่นผักชีลาวต่อค่ะทีนี้ เสร็จแล้วเราจะมาตำเครื่องแกงนะคะ ทุกท่านค่ะ เกลือใส่เข้าไปหน่อยนึงค่ะ กระเทียมนะคะ พริกแห้งค่ะ ทีนี้เราก็โขลกนะคะ ทุกท่านค่ะ โขลกให้ละเอียดนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาหอมใส่ค่ะ ใส่หอมแดงเข้าไปค่ะ แล้วก็มะแขวนนะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ ใส่เข้าไปจะได้หอมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอากะปิใส่ค่ะ หลังจากเราตำเสร็จเราก็จะไปคั่วหมูก่อนนะคะ ทุกท่านค่ะ หมูสามชั้นค่ะ แล้วก็นำมาคั่วก่อนนะคะ คั่วหมูเสร็จแล้วเราก็จะเอาพริกแกงที่เราโขลกใส่เข้าไปค่ะทุกท่านค่ะ พริกแกงที่ตำไว้นะคะ คั่วเข้าไปกับหมูสามชั้นที่เราคั่วไว้ค่ะ จะได้หอมค่ะทุกท่านค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาน้ำซุปหยอดเข้าไปหน่อยนึงนะคะ เพื่อให้แบบมีน้ำขลุกขลิกหน่อยนึง แล้วก็มาใส่ในหม้อน้ำที่เราต้มเดือดแล้วค่ะทุกท่านค่ะ แล้วก็ปรุงด้วยรสนะคะ เกลือชูรสเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาผักใส่ค่ะทุกท่านค่ะ ผักกาดใส่เข้าไปนะคะ เสร็จแล้วตามด้วยผักชีลาวค่ะ เสร็จแล้วค่ะทีนี้เราก็จะตักเสิร์ฟใส่ถ้วยนะคะ ทุกท่านค่ะ หอมมากเลยค่ะ กลิ่นหอมค่ะ จะหอมกลิ่นมะแขวนกับผักชีลาวนะคะ แม่เขาไม่กินกะปิใช่ไหมคะ เขาบอกว่ากินอะไรกินกะปิเต็มบ้านเลย <laughs> ทีนี้ก็เสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ทานด้วยกันค่ะ